สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศาสิกาน้ำส้มค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ สามสิบหก แล้วก็หน้าที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ สามสิบแปด แล้วก็หน้าที่ สามสิบเก้า ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาโอนเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่ทันก็พยายามทำให้ทันเพื่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักนะคะเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้นะคะ เพื่อนที่ดีค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมดนะคะ ห้า สาระด้วยกันค่ะ สาระที่หนึ่งค่ะ เพื่อนหญิงและเพื่อนชายค่ะ สาระที่สองค่ะ กิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ สาระที่สามค่ะ ความสำคัญของเพื่อนค่ะ สาระที่สี่ค่ะ การปฏิบัติตนนะคะ กับเพื่อนนะคะ แล้วก็สาระที่ห้าค่ะ เพื่อนที่น่ารักเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งใน อ่า ห้ากลุ่มสาระนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะ ในแต่ละคลิปนะคะ ให้กับเด็กๆได้รู้จักกันนะคะ ค่ะ กลุ่มนะคะสาระที่หนึ่งนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้เพื่อนที่ดีนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะคะ เพื่อนหญิงและเพื่อนชายค่ะ ก็คุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะอ่ะเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมคะ เพื่อนผู้หญิงก็จะมีนะคะ การแต่งกายนะคะ ก็ไว้ผมยาวนะคะ ใส่ชุดกระโปรงนะคะ สีอาจจะฉูดฉาดหน่อย แล้วก็รองเท้าสีชมพูสวยงาม หรืออาจจะมีส้นก็ได้นะคะ แล้วก็ชอบเล่นอะไรคะ ชอบเล่นของเล่นนะคะ ที่เป็นอ่ะตุ๊กตาบ้างนะคะ การแต่งของตุ๊กตา มีชุดเปลี่ยนให้กับตุ๊กตานะคะ แล้วก็จะเป็นรูปหมีบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ อ่ากิจกรรมนะคะ หรือว่าอ่าของเล่นของเด็กผู้หญิงค่ะ ส่วนนะคะเพื่อนผู้ชายค่ะอ่าเพื่อนผู้ชายก็จะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันไปค่ะ เพื่อนผู้ชายก็จะผมสั้นนะคะ แล้วก็จะใส่เสื้อผ้าที่ไม่ฉูดฉาดมากนักค่ะ ก็จะเป็นกางเกงขาสามส่วน หรือว่าจะเป็นกางเกงยีน กางเกงลายทหารนะคะ แล้วก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบซะส่วนมากค่ะ แล้วก็กิจกรรมของเพื่อนผู้ชายก็จะมีอะไรคะ อ่าก็จะมีเล่นหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็จะมีเล่นรถบังคับอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการเล่นฟุตบอลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งแยกของระหว่างเพื่อนผู้หญิงแล้วก็เพื่อนผู้ชายค่ะ ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้นะคะของเพื่อนที่ดีในวันนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มสาระที่หนึ่งค่ะเพื่อนผู้หญิงแล้วก็เพื่อนผู้ชายกันแล้วนะคะทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะเราไปดูพร้อมกันเลย
มาล้างมือกับคิเรอิคิเรอิกัน One two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่ามือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่ามาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือมามามาล้างมือกับเจ็ดท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลาเอามือมาถูกัน ถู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  ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาวเอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมาเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่ห้า ท่าสาหร่ายถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุนเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
คิริอิคิริอิโฟมล้างมือยอดขายอันดับหนึ่งทั้งในไทยและญี่ปุ่น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมล้างมือกันนะคะเด็กๆ เย้
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป
ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะผ่อนคลายอารมณ์ค่ะแล้วก็ทบทวนนะคะเกี่ยวกับบทเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิชาพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะเปิดไปในหน้าที่สามสิบแปดค่ะหน้าที่สามสิบแปดนะคะหัวข้อค่ะพ่อแม่ที่รักของหนูค่ะระบายสีภาพพ่อและแม่นะคะของแต่ละครอบครัวค่ะอ่าก็ให้ระบายสีรูปภาพทั้งหมดสี่รูปนะคะให้สวยงามเลยค่ะก็จะมีรูปคุณพ่อนะคะคุณแม่ค่ะก็จะมีอ่าไหว้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วยแล้วก็ครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะคะก็ให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเป็นการฝึกจับสีนะคะแล้วก็ฝึกข้อมือด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านในที่สามสิบแปดค่ะต่อไปเราจะมาดูหน้าที่สามสิบเก้าค่ะอ่าในหัวข้อค่ะว่าอย่างไทยค่ะระบายสีภาพที่เหมือนภาพด้านซ้ายด้วยสีเดียวกันค่ะในรูปตัวอย่างนะคะก็จะเป็นรูปของเด็กผู้ชายค่ะที่กำลังพนมมือนั่นเองนะคะก็ให้ระบายสีภาพที่เป็นเหมือนกับตัวอย่างนะคะในรูปแรกค่ะอ่ารูปแรกเด็กผู้ชายทำท่ายังไงคะอ่าทำท่าชูสองนิ้วอ่าเหมือนไหมคะเหมือนกับตัวอย่างของเด็กผู้ชายที่ทำท่าไหว้ไหมไม่เหมือนเลยค่ะไม่เหมือนเราก็จะไม่ระบายสีนะคะต่อไปเรามาดูรูปที่สองค่ะรูปที่สองค่ะก็จะเป็นรูปของเด็กผู้ชายที่กำลังนะคะ อ่าทำท่ายืนไหว้อยู่เหมือนไหมคะเหมือนกับตัวอย่างไหมเหมือนเลยค่ะก็ให้เด็กๆระบายสีรูปที่สองเลยนะคะให้เหมือนกับตัวอย่างนะคะทีนี้รูปที่สามค่ะรูปที่สามก็เป็นรูปผู้ชายชูสองนิ้วอย่างนี้เหมือนไหมคะเหมือนกับตัวอย่างรูปผู้ชายที่กำลังไหว้ไหม ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนเราก็ไม่ไหว้นะคะฉะนั้นใน ในข้อนี้นะคะเราจะระบายนะคะรูปที่สองค่ะซึ่งเป็นรูปของเด็กผู้ชายที่กำลังไหว้ที่เหมือนกับตัวอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปที่สองข้างล่างค่ะเป็นรูปของเด็กผู้หญิงสวัสดีค่ะนะคะก็เป็นรูปผู้หญิงกำลังยืนไหว้สวัสดีค่ะอยู่นะคะเรามาดูรูปแรกค่ะรูปแรกค่ะเป็นเด็กผู้หญิงที่อ่ากำลังอ่าเอามือนะคะกุมกันอยู่นะคะเหมือนไหมคะเหมือนกับตัวอย่างที่เด็กกำลังไหว้ไหมไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนเราก็ไม่ไม่ระบายสีนะคะต่อไปรูปที่สองค่ะรูปที่สองก็เป็นรูปที่เด็กผู้หญิงยืนกุมมืออยู่ค่ะก็เหมือนกับตัวอย่างที่เด็กผู้หญิงกำลังไหว้ไหมคะ ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนเราก็ไม่ระบายสีนะคะต่อไปค่ะรูปที่สามค่ะอ่ารูปที่สามนะคะเป็นรูปเด็กผู้หญิงค่ะกำลังยืนไหว้อยู่นะคะเหมือนไหมคะเหมือนกับตัวอย่างไหม เหมือนเลยค่ะ ก็ให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ รูปที่สามค่ะ เด็กที่กำลังยืนไหว้อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น การบ้านหน้าที่สามสิบเก้าค่ะ การบ้านในหน้าที่สาม สิบแปดแล้วก็สามสิบเก้าในคลิปนี้นะคะ ก็เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาโอนเพื่อแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับค่ะผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มารับหนังสือนะคะ ส่วนที่เหลือของเทอมที่หนึ่งค่ะ พร้อมกับนมนะคะ สามารถมารับได้กับคุณครูทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาตรงถึงเวลา สิบห้านาฬิกาตรง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราเริ่มเล่มใหม่มาได้สองเล่มแล้วนะคะ แล้วก็ได้หลายหน้าแล้วด้วยนะคะ อ่ารบกวนให้ท่านผู้ปกครองมารับหนังสือให้กับเด็กๆด้วย เพราะว่ากลัวเด็กๆจะเขียนไม่ทันนะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็จะเป็นสมุดนะคะ เขียนตามรอยประนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะจะปั๊มตัวที่เขียนง่ายให้ก่อน เพื่อเป็นการฝึก ข้อมือของเด็กๆนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ค่ะ คุณครูก็มีคลิปนะคะของคุณครู ครูพี่เลี้ยงนะคะ ที่เตรียมมาเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ให้กับเด็กๆค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ แล้วก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักการละเล่นไทยค่ะมาเก็บเรามีหินอยู่ห้าเม็ดค่ะ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเริ่มจาก แม่หนึ่งเก็บทีละหนึ่งเม็ดค่ะ แม่สอง สองเม็ดค่ะ แม่สาม สามเม็ดแล้วก็เหลือหนึ่งเม็ดก็เก็บไปเลยแม่สี่ เก็บทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มี อีจุ๊บ คุณครูก็เพิ่งรู้จักว่ามันเรียกว่าอีจุ๊บค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆคลิปของคุณครูก็ได้จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆสามารถนำไปเล่นคนเดียวหรือจับกลุ่มเล่นกันก็ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย